พามาชมบ้านเดี่ยวที่โครงการศรีอุไรถนนอำเภอนะคะ วันนี้นะคะ มีทรัพย์เข้ามาใหม่หนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ขนาดพื้นที่ ห้าสิบสาม ตารางวาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ถ้าเข้ามาในโครงการศรีอุไรค่ะ จะผ่านรปภนะคะ และสังเกตง่ายๆค่ะก็คือนะคะ ถนนศรีอุไรซอย สิบเอ็ด นะคะ เข้ามาค่ะเป็นบ้านเดี่ยวหลังที่สองด้านขวามือค่ะในซอยนี้นะคะก็จะบรรยากาศเงียบสงบค่ะ แล้วก็คนจะไม่พลุกพล่านนะคะ และที่สำคัญค่ะก็รีโนเวทใหม่นะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะสำหรับภายในบ้านหลังนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันค่ะ หน้าบ้านนะคะก็จะปูกระเบื้องรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ ลมพัดดีมากๆเลยค่ะทำให้ซอยนี้นะคะ เงียบสงบแล้วก็น่าอยู่ค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวที่นี่นะคะ ก็จะมีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ บ้านทั้งหลังค่ะ ติดเหล็กดัดเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้คุณสามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันดีกว่าค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ วางโซฟารับแขกไว้ตรงนี้นะคะ และซื้อนะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ติดทีวีด้านนี้ได้เลยนะคะ ส่วนปีกด้านซ้ายมือของเจินนะคะ ด้านล่างเนี่ยค่ะ คุณสามารถที่จะทำเป็นโซนนั่งเล่นหรือโซนรับประทานอาหารได้เลยนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อไปกับห้องครัวนะคะ มีการ built-in ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะมีการต่อเติมนะคะ ที่ทำเป็นนะคะ โซนซักล้างหรือจะทำเป็นครัวบริเวณด้านนอกก็ได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็กว้างถึงขนาด สอง เมตรเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็หลังคานะคะ ก็จะล้อมรอบไปเลยค่ะ ห้องนอนที่นี่นะคะ แบ่งเป็นห้องนอน master ค่ะ ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนอนค่ะจะเห็นว่านะคะ ทางเจ้าของบ้านค่ะ ก็จะมีการนะคะ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งทำให้บ้านน่ะน่าอยู่แล้วก็ดูอบอุ่นมากขึ้นค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้อง master ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ที่แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่เป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ และด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะจำนวนสองห้องค่ะ ที่ทางเจ้าของนะคะ ก็ติดผ้าม่านไว้ทุกห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งแอร์หนึ่งตัวให้เรียบร้อย ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็แถมให้สำหรับบ้านหลังนี้เลยค่ะ สำหรับทำเลของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ อยู่ติดกับถนนอำเภอนะคะ และที่สำคัญค่ะ อยู่ใกล้เมกะโฮมมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ ห้า นาทีก็สามารถเดินทางไปทำงานนะคะ ทำเลนี้นะคะยังอยู่ใกล้นะคะ โรงเรียนเมืองค่ะ โรงเรียนเทพมิตรศึกษา โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี และก็โรงเรียนธิดาแม่พระค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากนัดชมบ้านจริงค่ะ สามารถติดต่อ Proview Living ได้เลยนะคะ บายค่ะ